คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องโดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับล่าสุดเนี่ยทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้จับมือกับบริษัทบัตรกรุงไทยจำกัดมหาชนหรือ เคทีซี ครับสนับสนุนโครงการโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับหวังที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ครับ โครงการโรงแรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือว่า Green Hotel นะครับที่ทางกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมผลักดันมาอย่างต่อเนื่องกว่า 10 ปีครับเพื่อส่งเสริมศักยภาพสถานประกอบการให้เกิดการใช้ทรัพยากรพลังงานอย่างคุ้มค่าและมีประสิทธิภาพเพื่อยกระดับมาตรฐานการบริการที่สร้างความรับรู้ควบคู่กับการรณรงค์ให้ภาคธุรกิจนักท่องเที่ยวใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและนำมาต่อยอดขยายเครือข่ายให้เพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ครับทาง เคทีซี ยังได้สนับสนุนมอบสิทธิพิเศษครับเป็นส่วนลดที่ครอบคลุมการบริการห้องพักห้องอาหารและสปากว่า 114 แห่งในพื้นที่ 20 จังหวัดทั่วประเทศครับ